เป็นคุณจะเลือกใครระหว่าง HR-V รุ่นเดิมและ HR-V โฉมปัจจุบัน ไปดูรุ่นเดิมกันก่อนเลยครับ HR-V หนึ่งจุดแปด E Limited นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด สีขาวแจ่มๆเลย รุ่นเดิมปี สิบเจ็ด คอนโซลหน้าเนียนกริบเกียร์ออโต้หน้าจอทัชสกรีน เบรกมือไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน โอ้โห สวยจริงๆ รุ่นเดิมเปิดมือ ลายล้อแม็กรุ่นเดิมนี่ครับ โอ้โห อย่างสวยเลย ยางมิชลิน ปี ยี่สิบเอ็ด มากันที่โฉมปัจจุบันกันบ้างครับผม HR-V eHEV ตัวท็อป อาร์ เอส ปี สองพันยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง ครับ รุ่นใหม่มีแอร์หลังด้วย โอ้โห ดูคอนโซลหน้าของเขา เรียบหรูดูดี เบรกมือไฟฟ้าเกียร์ออโต้ หน้าจอทัชสกรีน มีที่ชาร์จแบตด้วย พวงมาลัยก็สวยออปชั่นมาครบ โอ้โห สวยจริงๆครับ รุ่นใหม่ ประตูไฟฟ้า เฮ้ยชะ ดูสิ เอาคันไหนดี ลายล้อแม็กรุ่นใหม่ก็ลายนี้เลย ยางบริดจสโตน ปี ยี่สิบเอ็ด ว้าแล้วดูท้ายของเขาครับ สวยไม่แพ้กันเลยครับ ดีทั้งคู่สนใจอยู่ติดต่อมานะนพรถดีนครศรียินดีให้บริการครับ